เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารแล้วเป็นคำถามที่สำคัญมากเพราะว่ามะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยฆ่าชีวิตคนไปจำนวนมากโดยที่ไม่รู้พอไปรู้แล้วปรากฏว่าเป็น มากเกินไปจนเกินการเยียวยาหรือว่าเป็นมากผลการรักษาไม่ดีการวินิจฉัยมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยที่สำคัญเนี่ยเราอาศัยหลายๆอย่างประกอบกันนะทางการแพทย์ อันดับแรกเลยเนี่ยเราใช้วิธีการซักประวัติตรวจร่างกายตรวจหาปัจจัยเสี่ยงนะครับมะเร็งกระเพาะอาหารเริ่มต้นที่เป็นเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งกระเพาะอาหารอยู่ตรงบริเวณลิ้นปี่นะครับต่อมาจากหลอดอาหารเพราะฉะนั้นอาการที่เป็นเริ่มต้นก็คือมีอาการคล้ายกับโรคกระเพาะอาหาร ปวดท้องอาจจะกินแล้วอาหารไม่ย่อยเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงในกรณีที่เป็นมากขึ้นถ้าสงสัยอาการต่างๆมีอาการและการแสดงต่างๆไม่ว่าอาการปวดท้องไม่ทราบสาเหตุบางคนก็มีเลือดออกน้อยๆแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุมีอาการโลหิตจางหรือมีอาการปวดที่กระเพาะนะครับมีอาการปวดที่ตับที่อยู่ทางด้านขวาบนหรือมีคลำได้ก้อนที่ บริเวณเหนือไหปลาร้าข้างซ้ายบางคนไปที่รักแร้ก็ได้นะครับไปที่รักแร้เขาเรียกว่า Irish Node นะพวกนี้เป็นสิ่งต่างๆที่สงสัยรวมทั้งถ้ามีน้ำในท้องเนี่ยก็เป็นอาการแสดงของมะเร็งกระเพาะอาหารได้และถ้ายิ่งเป็นมากขึ้นก็มีเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงนะครับพวกนี้ก็เป็นอาการต่างๆที่ นึกถึงนะครับบางคนผู้หญิงนะมะเร็งกระเพาะเนี่ยหล่นลงไปงอกที่รังไข่ทำให้มีก้อนที่รังไข่พอไปตรวจร่างกายตรวจภายในทำไมมีก้อนรังไข่ผ่ามากลายเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยลุกลามไปที่รังไข่ที่เรียกว่า Krukenberg tumor นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะต่างๆอย่างนี้ที่อันตรายมากคืออาเจียนเป็นเลือดเมื่อไหร่อาเจียนเป็นเลือดเนี่ยก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้หรือเป็นสัญญาณเตือนภัยของมะเร็งกระเพาะอาหารก็ได้หรือโลหิตจางไม่ทราบสาเหตุบวกกับปวดท้องก็ต้องระวังว่าอาจจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารเช่นเดียวกันที่เพราะคนที่มีประวัติในครอบครัวพวกนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้นครับ ลักษณะพิเศษที่มีชื่อเรียกเลยเช่นที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณเหนือไหปลาร้าข้างซ้ายถ้าโตขึ้นนะเขาเรียกว่า Virchow Node เพราะว่าเป็นชื่อของคุณหมอที่รายงาน อาการในครั้งแรกนะครับหรือว่ามีบริเวณรักแร้นะครับรักแร้ซ้ายหรือขวาเนี่ยมีต่อมน้ำเหลืองโตส่วนใหญ่จะเป็นข้างซ้ายนะครับเรียกว่า Irish Nodes นะครับเป็นชื่อที่เรียกหรือว่ามีก้อนที่รังไข่ บางทีไม่ใช่มะเร็งรังไข่ไม่ใช่เนื้องอกรังไข่นะแต่ว่ามาจากกระเพาะหล่นไปที่รังไข่หรืออาจจะมีน้ำในท้องเนี่ยเรียกว่าท้องมารนะครับพวกนั้นก็เป็นอาการที่เกิดอันนี้เกิดขึ้นได้หรือบางคนเนี่ยอยู่ๆเนี่ยเส้นเลือดฝอยอักเสบเส้นเลือดบริเวณปลาย peripheral vasculitis เนี่ยเกิดขึ้นพวกนั้นเนี่ยเป็นอาการที่เรียกว่ากลุ่มอาการ Trousseau หรือ Trousseau syndrome หรือลิ่มเลือดอุดตันตามเส้นเลือดต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เป็นอาการแสดงเพราะมะเร็งปล่อยสารพิษขึ้นมานะครับเป็นคล้ายๆกับ tissue factor ต่างๆเนี่ยไปทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดและนอกจากนั้นเนี่ยเวลาสะดือนะมันก็มีสะดือจุ่นสะดือโบสะดือปกติถ้ามีก้อนขึ้นมาตรงสะดือเนี่ยอันนี้ให้สงสัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแล้วมันลุกลามไปที่บริเวณสะดือนะครับซึ่ง เจอครั้งแรกเนี่ยที่มีการรายงานคือพี่สาวของโจเซฟเป็นก็เรียกว่า Sister Joseph Nodule อันนี้เป็นลักษณะต่างๆพิเศษเลย หรือผิวหนังมีลักษณะเป็นสีคล้ำๆนะครับเป็นผื่นๆนะพวกนี้เนี่ยเขาเรียก acanthosis nigricans ซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการที่เตือนภัยของมะเร็งกระเพาะอาหารที่ว่าอาการเตือนภัยมันมีทั่วร่างกายหลายหลายจุดเลยถ้าเราทราบก่อนก็จะดีมากนะครับหรือว่าบางคนไปตรวจภายในไปตรวจเรียบร้อยเจอก้อนที่รังไข่หรือบางคนไปหาแพทย์ตรวจร่างกายคุณหมอก็อาจจะตรวจทางทวารหนักนิ้วล้วงเข้าไปตรวจว่าเป็นมะเร็งกระเพาะหรือว่ามีริดสีดวงมีอะไรไหมนิ้วก็ไปเจอก้อนแต่ก้อนนี้มันอยู่นอก ทวารหนักแล้วกดลงมาเนี่ยเขาเรียก rectal shelf นะครับถ้าเกิดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนภัยของมะเร็งทางเดินอาหารโดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะอาหารได้นะครับเรียกว่า Blumer shelf เป็นต้นนะครับ รายละเอียดในการวินิจฉัยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารทางคลินิกเนี่ยมันมีวิธีต่างๆมากมายหลายวิธีแต่วิธีที่นิยมทำมากที่สุดก็คือการส่องกล้องดูกระเพาะอาหารนะกล้องเนี่ยจะเข้าไปทางปากนะครับคนไข้อย่านอนตะแคงแล้วก็กล้องเนี่ยจะลงไปถึงหลอดอาหารแล้วลงไปที่กระเพาะอาหารในขณะเดียวกันโดยทั่วไปเวลาที่ส่องกระเพาะแล้วเนี่ยคุณหมอก็อาจจะส่องลำไส้ให้ด้วยเพื่อดูว่าลำไส้มีอะไรไหมพวกนี้คือการส่องลำไส้ใหญ่ แต่ในบางรายมีรอยโรคผิดปกติที่ลำไส้เล็กก็จะมีการตรวจพิเศษเช่นการ กลืนแป้งหรือมีการใช้แคปซูลกลืนแคปซูลเพื่อแคปซูลเข้าไปเพื่อดูลักษณะชิ้นเนื้อและบางทีอาจจะตัดชิ้นเนื้อมาตรวจได้อันนี้เป็นการตรวจพิเศษนะครับ และ วิธีโบราณที่ใช้อยู่การกลืนแป้งนะครับซึ่งการกลืนแป้งเนี่ยเป็นวิธีที่ได้ประโยชน์มากเพราะว่าเราจะสามารถเห็นรอยโรคว่ามันมีก้อนไหมมีเป็นแผลเป็นเรื้อรังเป็นอะไรไหมแต่ว่าข้อเสียการกลืนแป้งคือคนไข้ต้องดื่มน้ำเยอะเป็นน้ำสีส้มๆดื่มเข้าไปเพื่อเป็นแป้งเอ็กซเรย์ดูแล้วก็ความไวในการตรวจไม่ดีเท่ากับการส่องกล้อง นะแต่ในบางรายบางทีเราก็ต้องมีการตรวจเช่นคนไข้คนนั้นเนี่ยส่องกล้องไม่ได้นะครับคนไข้ไม่อยากส่องกล้องเราก็จะเป็นการตรวจคัดกรองด้วยการกลืนแป้งดูก่อนนะครับการกลืนแป้งก็มี2แบบคือกลืนดูเฉพาะหลอดอาหาร นะครับกลืนดูกระเพาะอาหารหรือว่ากลืนดูลำไส้เล็กทั้งหมดที่เรียกว่า long GI ในขณะเดียวกันถ้าสงสัยลำไส้แล้วก็มีการสวนแป้งเข้าไปลำไส้เพื่อดูว่าลำไส้มีรอยโรคไหมนะครับนี่เป็นลักษณะต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็มีลักษณะพิเศษเฉพาะที่เห็นเช่นอาจจะมีก้อน ลุกลามอยู่ในช่องท้องนะครับจะมีลักษณะพิเศษที่มองเห็นได้หรือว่าก้อนอาจจะไปกด ตำแหน่งต่างๆหรือว่าลำกระเพาะอาจจะตีบไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่พอดูปั๊บเราจะรู้เลยว่าใช่ไม่ใช่นะครับพอเราตัดชิ้นเนื้อรู้ว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีวิธีตรวจเพิ่มเติมก็คือการไปหาระยะของโรคนะครับซึ่งวิธีการตรวจที่ ปัจจุบันนี้เขานิยมทำคือการทำคอมพิวเตอร์สแกนนะครับของส่วนใหญ่เราก็ดูปอดว่ากระจายเข้าปอดไหมแล้วเราก็ทำคอมพิวเตอร์ของช่องท้องทั้งหมดเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารต้องดูช่องท้องทั้งหมดเพราะช่องท้องเราเนี่ยเหมือนกับถังเบียร์มันจะโล่งๆอย่างเพราะฉะนั้นแล้วก็มีลำไส้มีอวัยวะต่างๆอยู่ข้างในจนเต็มเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะวิ่งอยู่ในช่องท้องได้เราต้องดูไปถึงท้องน้อยเลยเรียกว่าทำ CT whole abdomen เพื่อจะดูว่ามีรอยโรคไหมถ้าสงสัยในบางรายก็อาจจะมีการเจาะตัดชิ้นเนื้อมาตรวจแต่มะเร็งกระเพาะอาหารมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าเขาสามารถลุกลามอยู่ในช่องท้องได้เรียกว่า transcoelomic spread แล้วก็ไปเกาะอยู่ตามผนังช่องท้องเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยทำคอมพิวเตอร์ถ้ามันเล็กๆมากเนี่ยเช่นเท่าเม็ดทรายเล็กนิดเดียวบางทีมองไม่เห็นบางทีก็ต้องมีการเอากล้องเนี่ยส่องเจาะหน้าท้องเข้าไปเขาเรียกว่า laparoscopy เนี่ยเพื่อเข้าไปดูว่าในผนังช่องท้องจะมีมะเร็งไหมโดยเฉพาะในบางรายที่เราจะผ่าตัดหวังผลหายขาดเพราะว่าถ้ามันลุกลามไปในช่องท้องแล้วเนี่ยผ่าตัดแล้วก็ไม่หายขาดหรือว่าถ้าลุกลามไปในช่องท้องแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการรักษาพิเศษมีการตัดบริเวณเยื่อบุช่องท้องที่มีมะเร็งออกแล้วก็ฉีดคีโมเข้าไปในท้องเรียกว่า HIPEC ซึ่งเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดต่อไปนะครับการเอ็กซเรย์ก็มีคอมพิวเตอร์หรือ PET scan หรือจะการทำ MRI ส่วนใหญ่เรานิยมทำ CT scan เพราะว่าราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็มีให้รายละเอียดพอสมควรแต่ในรายที่สงสัยเราจะมีการตรวจเพิ่มเติมเรียกว่า PET scan PET scan ก็คือฉีดน้ำตาลติดฉลากรังสีให้มะเร็งจะจับไอสารพวกนี้เป็นขึ้นเป็นสีซึ่งผิดปกติความเข้มข้นเนี่ยเรียกว่า SUV max เนี่ยส่วนใหญ่จะมากกว่า 6 เป็นต้นนะครับเดี๋ยวก็ทำ CT scan คู่กับ PET scan เพื่อดูโครงสร้างว่ามีมะเร็งอยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างนะครับก็มี CT scan หรือ PET CT scan และมะเร็งต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนในการเป็นหลายขั้นตอนนะครับมันไม่ใช่ว่าพอเป็นตำแหน่งนี้ตำแหน่งอื่นไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยบางทีเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกระเพาะอักเสบอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเริ่มกลายพันธุ์เรียกว่า atrophic gastritis ละอีกส่วนหนึ่งเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าเอ๊ะแต่ละส่วนเนี่ยเป็นอะไรแล้วก็วางแผนการรักษาให้ถูกต้องนะครับและหลังจากนั้นมะเร็งก็จะกระจายเข้าต่อมน้ำเหลืองลุกลามเข้าไปในช่องท้องไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายเราก็สามารถที่จะตรวจเช็คและแบ่งระยะของโรคมะเร็งได้ในที่สุดซึ่งแบ่งเป็นระยะง่ายๆก็คือระยะ0คือยังไม่เป็นไหนเล็กๆเลยและระยะ1ก็คือเริ่มกินเข้าไปในเนื้อเยื่อแล้วนะครับอัตรารอดชีวิตก็ประมาณ78ถึง 78% ถ้าเป็นระยะ 1A ถ้า 1B อัตรารอดชีวิตประมาณสัก 58% ที่ 5 ปีนะครับระยะที่2เนี่ยก็ เป็นมากกว่าระยะ1นะครับแล้วก็เข้าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยไม่เกิน15ต่อมนะครับ เป็นต้นนะฮะก็ระยะ2อัตรารอดชีวิตประมาณร้อยละ34นะครับแต่ว่าถ้าลุกลามมากกว่า15ต่อมนะครับหรือว่าเป็นมากเฉพาะที่เนี่ยอัตราที่อยู่ได้ถึง 5 ปีก็เหลือแค่ 8% ถึง 20% เท่านั้นนะครับคนไข้100 คนรักษาจะอยู่ได้ 5 ปีแค่ 8 คนถึง 20 คนที่เหลือตายหมด ระยะสุดท้ายเนี่ยโอกาสที่จะมีชีวิตรอดถึง 5 ปีเนี่ยก็แค่ร้อยละ4 ถึง 7 เท่านั้น รักษา100 คนอาจจะรอดถึง 5 ปีแค่ 5 คนแต่ระยะที่ 4 ระยะแพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่นนะครับอันนี้เป็นเรียกว่าดูการพยากรณ์โรคว่าเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะเลือกวิธีการรักษาโดยการตรวจเพิ่มเติมว่าควรจะรักษาไปวิธีไหนที่จะดีที่สุดนะครับด้วยขั้นตอนต่างๆ แต่ก่อนที่จะเริ่มการรักษาเราต้องรู้ก่อนว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนนะครับร้ายแรงแค่ไหน และเป็นระยะที่เท่าไหร่ ซึ่งระยะต่างๆ ก็มีระยะ 0 1 2 3 4 แต่ละระยะการรักษาไม่เหมือนกัน การดำเนินโรคก็ไม่เหมือนกัน สาเหตุอะไรทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร แน่นอนมรดกมะเร็ง ถ้าเรามีมรดกมะเร็ง มีโรคต่างๆ เป็นกลุ่มอาการต่างๆ ที่เราให้ฟังตอนแรกเนี่ยเหมือนกับพระเจ้านโปเลียนนะครับที่เขามีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งเยอะแยะ ก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นมะเร็งในที่สุด เพราะว่ามีแม่พิมพ์ชีวิตที่เป็นถ่ายทอดมะเร็งมาจากบรรพบุรุษ แต่ถ้าไม่มีก็เกิดจากสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมอะไรบ้างที่ทำให้เป็นมะเร็งที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ก็เริ่มตั้งแต่อันแรกง่ายๆเลยสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็ง 10 กว่าชนิด รวมทั้งมะเร็งกระเพาะอาหาร 2. กินอาหารแบบคนจีน คนเกาหลี คนญี่ปุ่นคืออะไรล่ะ เค็ม ปิ้งปิ้งย่างย่างใช่ไหมฮะเนื้อย่างเกาหลีกินกับกิมจินะครับ อันที่ 3ไม่มีสุขอนามัยกินอาหารด้วยกันไม่ใช่ช้อนกลาง เพราะว่ามันจะมีเชื้อแบคทีเรียชื่อ Helicobacter pylori ซึ่งพอเข้าไปก็ไปงอกในกระเพาะอาหารทำให้เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหารบางคนเป็นแผลในกระเพาะอาหารกินยานึกว่าหายแล้วไม่มีอะไร แต่ว่าเชื้อโรคยังอยู่ เจ้ามะเร็งกระเพาะอาหารที่เกิดจากเชื้อ Helicobacter pylori เป็นลักษณะพิเศษเลยนะครับ จนทำให้องค์การอนามัยโลกเนี่ยดีใจมากพอรู้สาเหตุมะเร็งกระเพาะอาหารชนิดหนึ่งก็ให้รางวัลโนเบลกับคุณหมอโรบินวอร์เรนและคุณหมอแบร์รี่มาเชลนะครับที่พบว่าไอเชื้อตัวนี้ Helicobacter pylori ทำให้เป็นแผลในกระเพาะและแผลในกระเพาะเรื้อรังทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ถึง 3 เท่านะครับซึ่งกลไกเกิดจากการอักเสบเรื้อรังและมีสาเหตุอื่นๆ มากมายที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งชนิดนี้ในที่สุดนะครับความอ้วนสิ่งที่แปลกมากคือความอ้วนเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งเนี่ย10 กว่าชนิดรวมทั้งมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย แต่สาเหตุที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ชัดเจนว่าทำไมอ้วนและถึงมีความเสี่ยงต่อเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารบางคนอธิบายว่าเพราะมีตัวกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์เช่น insulin-like growth factor แต่สาเหตุจริงๆยังไม่ทราบชัดเจนนะครับแต่ว่าสาเหตุง่ายๆเลยคืออาหารต้องสะอาด ระวังการติดเชื้อ Helicobacter pylori เป็นโรคกระเพาะต้องรักษาและดูว่ามีเชื้อไหม ถ้ามีเชื้อก็รักษาหายขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้ อาหารเค็มๆ ปิ้งๆย่างๆ ก็อย่าไปรับประทานบุหรี่อย่าสูบเพราะถ้าสูบบุหรี่เนี่ยความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.5 ถึง 2.5 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ ทานผักผลไม้ปลอดสารพิษ อีกสาเหตุหนึ่งคือ ถ้าไม่ทานผักผลไม้เนี่ยเราก็ไม่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเรามีความเสี่ยงโอกาสจะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็เพิ่มขึ้นได้นะครับ